คุณเคยมีอาการแบบนี้ไหมคะ แค่จะลุกจากเก้าอี้ นั่งพับเพียบ หรือนั่งกับพื้นไม่กี่นาที ก็ปวดเข่าจนต้องค่อยๆประคองตัวลุกขึ้นมาอย่างช้าๆ มีคุณลุงท่านหนึ่งเล่าให้เราฟังว่า ทุกเช้าเวลาลุกจากเตียงจะมีเสียงลั่นดังเป๊าะที่หัวเข่า พร้อมกับความปวดหนึบๆ จนกลัวว่าอีกไม่นานอาจจะเดินไม่ไหว หลายคนคิดว่าอาการแบบนี้เป็นเรื่องปกติของผู้สูงวัย แต่ความเป็นจริงคือถ้าเราเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนี้ อาการปวดเข่าเหล่านี้ก็สามารถดีขึ้นได้อย่างไม่น่าเชื่อค่ะ ในคลิปนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับสูตรลับจากธรรมชาติและเทคนิคง่ายๆ ที่ผู้สูงวัยหลายคนได้ลอง แล้วบอกว่าอาการปวดเข่าดีขึ้นเมื่อทำต่อเนื่อง โดยเฉพาะในคนที่เริ่มต้นดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ มีผู้ฟังคอมเมนต์มาถามกันเยอะเลยนะคะว่า ต้องเริ่มยังไง ทำต่อเนื่องแค่ไหน และต้องพึ่งยาไหม เราจะพาคุณไปรู้จักเคล็ดลับทั้งหมดนี้ ทีละขั้นตอนในแบบที่ทำตามได้ง่าย โดยไม่ต้องใช้ยา หรือวิธีการที่ยุ่งยากเลยค่ะ ถ้าคุณกำลังมองหาวิธีดูแลตัวเองที่ทำได้ง่ายๆ และเหมาะกับวัยเกษียณ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ เราจะค่อยๆพาคุณไปรู้จักแนวทางดีๆ ที่นำไปใช้ได้จริงในแต่ละวันค่ะ ทำไมผู้สูงวัยจึงปวดเข่า มีผู้ฟังหลายท่านเคยถามเข้ามาว่า ทำไมพออายุมากขึ้น แค่เดินนานๆ หรือขึ้นบันไดไม่กี่ขั้น เข่าก็เริ่มปวดแล้ว บางคนบอกว่าเมื่อก่อนเดินตลาดเช้าได้เป็นชั่วโมง แต่เดี๋ยวนี้แค่เดินรอบบ้านก็ต้องนั่งพัก ลองคิดดูสิคะ เข่าของเรารับน้ำหนักของร่างกายเกือบทั้งหมดในทุกย่างก้าว ยิ่งอายุเพิ่มมากขึ้น กระดูกอ่อนที่เคยลื่นและหนาก็เริ่มบางลง เสื่อมไปตามกาลเวลาเหมือนพื้นรองเท้าที่ใช้มานาน บางท่านอาจมีน้ำไขข้อที่เคยช่วยหล่อลื่นก็เริ่มแห้งลง กล้ามเนื้อรอบเข่าที่เคยแข็งแรงก็เริ่มอ่อนแรงลง ทำให้เข่ารับภาระมากขึ้น และที่สำคัญพฤติกรรมในชีวิตประจำวันก็มีส่วนค่ะ เช่นการนั่งพับเพียบหรือนั่งกับพื้นเป็นประจำ การนั่งนานๆโดยไม่เปลี่ยนอิริยาบถ หรือแม้แต่น้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นในวัยหลังเกษียณ ก็ยิ่งทำให้ข้อเข่าทำงานหนักขึ้นกว่าที่ควรค่ะ นอกจากนี้ยังมีอีกหลายปัจจัยที่ทำให้อาการปวดเข่ากลายเป็นเรื่องเรื้อรัง เช่นเคยใช้งานเข่าอย่างหนักในวัยหนุ่มสาว เช่นการทำงานยกของหนัก ยืนหรือเดินมากในแต่ละวัน การใส่รองเท้าส้นสูงเป็นประจำก็เกี่ยวนะคะ ท่าทางการเดินหรือรองเท้าที่ไม่เหมาะสม เช่นพื้นแข็ง หรือรองเท้าที่ไม่รองรับแรงกระแทก โรคเรื้อรังบางอย่างเช่นข้อเข่าเสื่อม หรือโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ที่พบได้บ่อยในผู้สูงวัย ปัจจัยทางพันธุกรรม หรือโรคประจำตัวอย่างเบาหวาน ที่อาจส่งผลต่อเส้นเลือดและข้อได้เช่นกัน จากสถิติข้อมูลระบุว่าในผู้สูงอายุ สิบ คนจะมีอยู่ประมาณ สี่ คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับข้อเข่าเสื่อม หรือพูดง่ายๆก็คือเกือบครึ่งหนึ่งเลยค่ะ และส่วนใหญ่ก็มักมีอาการปวดเข่าเรื้อรังร่วมด้วย เมื่อหลายปัจจัยรวมกันแบบนี้ จึงไม่น่าแปลกใจเลยค่ะว่าทำไมอาการปวดเข่าจึงเป็นเรื่องกวนใจสำหรับใครหลายๆคน แต่ข่าวดีคือหากเราเข้าใจสาเหตุ และเริ่มดูแลตั้งแต่วันนี้ ก็ยังมีโอกาสที่อาการจะค่อยๆดีขึ้นได้ค่ะ เริ่มจากสิ่งแรกที่หลายคนมองข้าม นั่นก็คือสิ่งที่เราดื่มเข้าไปในแต่ละวันค่ะ มีเครื่องดื่มธรรมชาติที่ช่วยลดการอักเสบของข้อเข่าได้ดีมากๆ โดยเฉพาะในช่วงเช้า ลองคิดดูสิคะ ถ้าเราล้างสารตกค้างตั้งแต่ตอนตื่น ร่างกายก็จะพร้อมซ่อมแซมตัวเองได้ดีกว่าทุกวัน มีงานวิจัยรองรับว่า ขิงและขมิ้นชันมีสารต้านการอักเสบที่ชื่อว่าจิงเจอรอลและเคอร์คูมิน ซึ่งช่วยลดอาการปวด บวม และเสื่อมของข้อเข่าได้จริง สูตรง่ายๆเลยนะคะ ขิงสดหั่นบางๆ ห้าถึงหก แว่น ขมิ้นชันสดหั่นบาง สามถึงสี่ แว่น หรือผงขมิ้นครึ่งช้อนชา ตามด้วยน้ำเปล่าสองแก้ว ประมาณ สี่ร้อย มิลลิลิตร ต้มรวมกันให้เดือด แล้วเคี่ยวต่ออีก ห้าถึงสิบ นาที จากนั้นกรองเอาแต่น้ำ เติมน้ำผึ้งหนึ่งช้อนชา กับมะนาวครึ่งลูก ดื่มตอนอุ่นๆในตอนเช้า จะช่วยให้ร่างกายตื่นตัวและลดการอักเสบได้ดีมากเลยค่ะ และถ้าคุณเป็นสายสมุนไพรไทยอีกหน่อย ใบยอกับต้นตะไคร้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะคะ ใบยอสด ห้าถึงเจ็ด ใบ หรือใบแห้งประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ ตะไคร้ทุบหนึ่งต้น น้ำสองแก้ว ต้มรวมกัน สิบ นาที แล้วกรองดื่มตอนอุ่นๆ ทั้งสองสูตรนี้ควรดื่มต่อเนื่องทุกเช้า ไม่ต้องรีบร้อน ให้ร่างกายค่อยๆฟื้นตัวด้วยความอ่อนโยนค่ะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกทำเองทุกวัน อาจเตรียมไว้ล่วงหน้าใส่ขวดเก็บไว้ในตู้เย็น แล้วอุ่นดื่มตอนเช้าก็ยังได้ประโยชน์อยู่นะคะ แล้วถ้าเราอยากเสริมให้ดีขึ้นอีกนิด จะมีอะไรช่วยให้เข่าแข็งแรงได้มากกว่าการดื่มสมุนไพรไหม คำตอบก็คือมีค่ะ นั่นคือการเคลื่อนไหวง่ายๆที่บ้านของเรานี่เองค่ะ ขอแบ่งเป็นสองกลุ่มท่าบริหารให้คุณเลือกตามสภาพข้อเข่าของตัวเองนะคะ ก็คือท่าบริหารเบื้องต้น และท่าบริหารเสริมแรง มาเริ่มที่กลุ่มที่หนึ่ง ท่าบริหารเบื้องต้น เหมาะกับผู้ที่เริ่มมีอาการปวดเข่า หรืออยากฟื้นฟูเข่าอย่างค่อยเป็นค่อยไปค่ะ เริ่มที่ท่าบริหารในท่านอน ให้นอนหงาย นำหมอนรองไว้ใต้ข้อพับเข่าทั้งสองข้าง และวางส้นเท้าเท้าไว้กับพื้น หลังจากนั้นเกร็งกล้ามเนื้อหน้าขา โดยกดขาพับลงบนหมอน ส้นเท้าไม่ยกลอย และนับ หนึ่งถึงสิบ แล้วพัก นั่นถือว่าทำหนึ่งครั้ง และให้ทำทั้งหมด สิบ ครั้งต่อวัน แต่ถ้ามีอาการปวดระหว่างทำ ควรหยุดทันทีนะคะ ต่อไปท่าบริหารในท่านั่ง นั่งบนเก้าอี้โดยให้ก้นชิดและพิงพนักหลัง ใช้ผ้าม้วนรองไว้ใต้ขาเหนือเข่า ใกล้กับขอบเก้าอี้ที่นั่ง เพื่อให้หลังไม่แอ่น และให้เหยียดเข่าตรงข้างหนึ่ง เกร็งกล้ามเนื้อหน้าขา นับ หนึ่งถึงสิบ แล้วพัก ขณะที่พักให้วางเท้าไว้บนไม้สำหรับรองเท้าเตี้ยๆ และทำสลับข้างจนครบ สิบ ครั้งต่อข้างค่ะ มาถึงกลุ่มที่สอง ท่าบริหารเสริมแรง เหมาะกับผู้ที่ไม่มีอาการปวดเฉียบพลัน และอยากเพิ่มความแข็งแรงค่ะ ท่าแรก ท่าเหยียดเข่า หรือท่านอนหงาย ให้นำหมอนรองไว้ใต้ข้อพับเข่าทั้งสองข้าง เสร็จแล้วเกร็งกล้ามเนื้อหน้าขาข้างหนึ่งให้เข่าเหยียดตรง โดยที่ส้นเท้าลอยจากพื้นเล็กน้อย แต่ต้นขายังคงอยู่กับที่ ค้างไว้แบบนั้นแล้วนับ หนึ่งถึงสิบ แล้วก็พัก และให้ทำสลับข้างจนครบ สิบ ครั้งต่อข้างค่ะ มาต่อที่ท่าที่สอง ท่างอเข่า ท่านอนคว่ำหรือตะแคง ให้วางหมอนรองหน้าท้องบริเวณบั้นเอวก้นและหลัง หากนอนคว่ำไม่ได้ให้นอนตะแคง เสร็จแล้วงอเข่าขึ้นตั้งฉากหนึ่งข้าง แต่ถ้าไม่มีเสียงดังสามารถงอเต็มที่ได้นะคะ แล้วค้างไว้นับ หนึ่งถึงสิบ แล้วพัก และทำสลับข้างจนครบ สิบ ครั้งต่อข้าง หากมีเสียงดังหรือเริ่มเจ็บทันที ควรหยุดก่อนเพื่อรอให้ข้อเข่าหายอักเสบค่ะ ลองเลือกท่าที่เหมาะกับตัวเองและทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ อาจใช้เวลาวันละไม่ถึง สิบ นาที แต่ช่วยดูแลเข่าให้แข็งแรงขึ้นได้มากเลยค่ะ และถ้ารู้สึกเข่าแห้ง ลั่น เสียงดังเปาะๆบ่อยๆ ลองประคบอุ่นช่วงหัวเข่าก่อนนอนด้วยผ้าขนหนูชุบน้ำอุ่น จะช่วยให้น้ำในไขข้อเคลื่อนไหวดีขึ้น ลดเสียงลั่น และอาการตึงตอนเช้าได้มากค่ะ อีกหนึ่งวิธีที่ช่วยบรรเทาอาการอักเสบในข้อเข่าได้ดี คือการปรับท่านอนให้เหมาะสม โดยเฉพาะในช่วงที่เข่ารู้สึกตึงหรือเจ็บมาก แนะนำให้นอนหงาย แล้วใช้หมอนนุ่มๆรองใต้ข้อพับเข่า เพื่อให้ข้อเข่าอยู่ในตำแหน่งที่สบาย ไม่เหยียดตึง หรือพับงอจนเกินไปค่ะ เมื่อมีหมอนรองใต้ข้อพับเข่า จะช่วยให้เกิดช่องว่างเล็กๆระหว่างกระดูกข้อเข่า ทำให้เยื่อบุข้อไม่ถูกกดทับหรือเสียดสีกันมากจนเกิดการอักเสบ ส่งผลให้อาการปวดบรรเทาลดลงอย่างอ่อนโยน โดยเฉพาะเมื่อนอนพักต่อเนื่องอย่างเพียงพอ ร่างกายจะได้ซ่อมแซมข้อเข่าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ก่อนจะไปฟังเคล็ดลับถัดไป ถ้าคุณกำลังเริ่มรู้สึกว่าอยากกลับมาดูแลข้อเข่าของตัวเองให้ดีขึ้น ลองพิมพ์คำว่า วันนี้ฉันจะดูแลข้อเข่าอย่างอ่อนโยน เอาไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เผื่อจะเป็นพลังใจเล็กๆที่ช่วยให้คุณก้าวต่อไป และเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆที่ผ่านมาอ่านด้วยค่ะ หนึ่งในสิ่งที่หลายคนมองข้าม แต่ได้ผลดีมาก คือการเสริมอาหารที่ช่วยบำรุงข้อและลดการอักเสบ โดยที่ไม่ต้องพึ่งอาหารเสริมราคาแพงเลยนะคะ เพราะสิ่งที่เราอยากชวนให้คุณลอง คือของใกล้ตัวที่หาซื้อได้ง่ายในครัวบ้านเราเองค่ะ เริ่มจากงาดำคั่วใหม่ๆ ที่เพียงโรยบนข้าวสุกในมื้อเช้า วันละประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ก็ช่วยเสริมแคลเซียม และสารต้านอนุมูลอิสระในข้อเข่าให้แข็งแรงขึ้น หรือจะลองเคี้ยววอลนัทวันละกำมือ ประมาณ ห้าถึงหก เม็ด ก็ช่วยเพิ่มโอเมก้าสามที่มีฤทธิ์ลดการอักเสบในข้อได้ดีอีกทางค่ะ แต่หากคุณชอบอาหารคาว ลองหันมาเพิ่มปลาไทยที่อุดมไปด้วยไขมันดี เช่นปลาทู ปลาสีกุล หรือปลาอินทรีซึ่งเป็นแหล่งของโอเมก้าสามและวิตามินดี ที่ช่วยเสริมกระดูกและลดการอักเสบได้ดีเช่นกัน วิธีที่ง่ายคือย่างหรือนึ่งแล้วกินคู่กับข้าวกล้องหรือผักต้ม จะช่วยให้ร่างกายดูดซึมได้ดีขึ้นค่ะ ผักใบเขียวเข้มเช่นตำลึงและคะน้า เต็มไปด้วยแคลเซียมและสารต้านการอักเสบ เต้าหู้เป็นโปรตีนที่ย่อยง่าย ไม่ทำให้ร่างกายเกิดกรด น้ำมันมะกอกหากใช้ผัดเล็กน้อยแทนน้ำมันทั่วไป จะช่วยลดการอักเสบได้เช่นกัน ลองสังเกตดูนะคะ ว่าทุกอย่างที่เราแนะนำในวันนี้ ทั้งเครื่องดื่ม ท่าบริหาร การประคบ ท่านอน รวมถึงอาหาร ล้วนเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายๆ แต่ได้ผลดีไม่น้อยเลยค่ะ แต่ยังมีอีกสิ่งที่หลายคนมองข้ามก็คืออาหารที่เรากินเข้าไปทุกวัน บางเมนูที่ดูน่ากิน แต่เผ็ด มัน หรือแปรรูปมากเกินไป อาจกระตุ้นให้ข้อเข่าอักเสบมากขึ้นโดยไม่รู้ตัวเลยนะคะ อาหารที่ควรลดเช่นของทอดทุกชนิด เพราะน้ำมันที่ใช้ซ้ำหลายรอบจะสร้างสารอนุมูลอิสระในร่างกาย เนื้อแดง เช่นหมูติดมัน เนื้อวัว หากทานบ่อยอาจทำให้เกิดการสะสมของสารกระตุ้นการอักเสบ ขนมปังขัดขาวและน้ำตาลสูง เช่นเค้ก น้ำหวาน ชาเย็น เพราะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูง และส่งผลต่อการอักเสบในข้อค่ะ อาหารแปรรูปเช่นไส้กรอก แฮม เบคอน มีโซเดียมและสารกันเสียสูง ทำให้ร่างกายเกิดภาวะอักเสบได้ง่าย แค่ลองปรับ เช่นลดของทอดจากทุกวัน เหลืออาทิตย์ละหนึ่งครั้ง หรือเปลี่ยนจากขนมตอนบ่ายเป็นผลไม้สด ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วล่ะค่ะ ไม่ต้องอด แต่รู้จักเลือกและปรับ กินให้อร่อยแบบเข้าใจร่างกาย ข้อเข่าของเราก็จะขอบคุณเราทุกมื้อเลยค่ะ นอกจากนี้แสงแดดยามเช้าก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คนวัย หกสิบ ปีขึ้นไปควรโอบกอดไว้เสมอนะคะ เพราะแสงแดดเป็นแหล่งวิตามินดีชั้นดี ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่กระดูก ช่วยให้กระดูกและข้อแข็งแรง ลดความเสี่ยงของข้อเสื่อม และภาวะกระดูกบางในผู้สูงวัยได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ แนะนำให้ออกไปรับแสงแดดในช่วง เจ็ดโมงถึงเก้าโมงนะคะ เพราะเป็นช่วงที่แสงแดดอ่อนที่สุด และร่างกายจะสังเคราะห์วิตามินดีได้โดยไม่ต้องเสี่ยงต่อผิวไหม้ แค่วันละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที อาจจะเป็นช่วงที่คุณนั่งจิบชาอุ่นๆหน้าบ้าน เดินออกกำลังกายเบาๆ หรือรดน้ำต้นไม้ที่รัก สิ่งเล็กๆเหล่านี้ไม่เพียงเติมพลังใจ แต่ยังช่วยข้อเข่าคุณได้จริงค่ะ อย่าลืมว่าบางครั้งแสงแดดก็เป็นเหมือนยาดีที่ธรรมชาติเตรียมไว้ให้เรานะคะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว หลายคนมีข้อสงสัยว่าถ้าเริ่มทำตามสูตรเหล่านี้ ต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหม มาค่ะ เรามีคำแนะนำดีๆสำหรับคนที่อยากเริ่มดูแลเข่าอย่างปลอดภัยแน่นอนค่ะ สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว แม้ว่าเครื่องดื่มสมุนไพรจะดูปลอดภัยเพราะมาจากธรรมชาติ แต่ถ้าคุณมีโรคประจำตัว ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเริ่มดื่ม โดยเฉพาะผู้ที่เป็นความดันโลหิตสูง เบาหวาน หรือโรคไตเรื้อรัง ผู้ที่ทานยาละลายลิ่มเลือด ผู้ที่มีนิ่วในถุงน้ำดี ผู้ที่เป็นกรดไหลย้อนหรือมีแผลในกระเพาะ ผู้ป่วยไตระยะรุนแรง และผู้ที่แพ้น้ำผึ้ง ควรหลีกเลี่ยงการใส่น้ำผึ้งในสูตรนี้ค่ะ แม้สมุนไพรอย่างขิงและขมิ้น จะมีฤทธิ์ลดการอักเสบที่ดี แต่ก็อาจเสริมฤทธิ์ยาหรือรบกวนการทำงานของยาได้ในบางกรณี โดยเฉพาะเรื่องการแข็งตัวของเลือดที่อาจเพิ่มความเสี่ยงเลือดออกได้ง่าย หากคุณไม่แน่ใจว่าตัวเองเหมาะจะดื่มหรือไม่ ควรปรึกษาแพทย์ประจำตัวหรือเภสัชกรก่อนนะคะ เพราะการดูแลตัวเองอย่างปลอดภัย คือจุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ยั่งยืนค่ะ การออกกำลังกายก็ควรปล่อยให้ค่อยเป็นค่อยไป ไม่หักโหมนะคะ ถ้าระหว่างทำมีอาการปวดจี๊ด หรือรู้สึกผิดปกติ ควรหยุดทันที อย่าฝืน เพราะอาจทำให้ข้อเข่าอักเสบมากขึ้น เริ่มจากท่าที่ง่ายที่สุดก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มตามกำลังจะดีที่สุดค่ะ และอย่าลืมสังเกตตัวเองเสมอ ถ้าพบว่าเข่าบวม แดง ร้อน หรือเจ็บมากขึ้นเรื่อยๆ ควรรีบพบแพทย์ อย่ารอให้เรื้อรังนะคะ เพราะยิ่งอักเสบนาน ยิ่งใช้เวลาในการฟื้นตัวนานค่ะ มีหลายคนถามเข้ามาว่า แล้วจะป้องกันไม่ให้ปวดเข่าได้ยังไงล่ะ คำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะการป้องกันย่อมดีกว่าการรักษาแน่นอน ก่อนหน้านี้เราได้พูดถึงหลายวิธีที่ช่วยดูแลข้อเข่าไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายอย่างเหมาะสม เช่นท่าเขย่งปลายเท้าและยืดเหยียด การรับแสงแดดยามเช้าเพื่อช่วยให้ร่างกายสร้างวิตามินดี หรือแม้แต่การเลือกกินอาหารที่ไม่กระตุ้นการอักเสบของข้อ แต่เท่านั้นก็ยังไม่พอนะคะ ถ้าเราอยากดูแลข้อเข่าให้ดีแบบรอบด้าน ยังมีอีกสามสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามค่ะ คือ หนึ่ง การคุมอาหาร น้ำหนักตัวต้องไม่เกิน น้ำหนักตัวที่มากเกินไปจะเป็นภาระโดยตรงของข้อเข่า โดยเฉพาะขณะเดินขึ้นลงบันได หรือนั่งยองๆ หากลดน้ำหนักได้แม้เพียงหนึ่งกิโลกรัม ก็จะช่วยลดแรงที่กดเข่าได้ถึงสี่เท่าเลยทีเดียวค่ะ สอง เคลื่อนไหวทุกวัน อย่าอยู่นิ่งนานเกินไป การนั่งหรือยืนนานๆโดยไม่เปลี่ยนอิริยาบถ จะทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดี และกล้ามเนื้อรอบเข่าอ่อนแรงลง การลุกเดินเบาๆทุกๆ สามสิบถึงหกสิบ นาที จะช่วยลดความเสี่ยงของข้อเข่าเสื่อมได้มากค่ะ และ สาม เลี่ยงพฤติกรรมที่ทำร้ายเข่าโดยไม่รู้ตัว เช่นนั่งพับเพียบ นั่งยองๆ ยกของหนักโดยใช้แรงเข่า แม้เป็นเรื่องเล็กๆ แต่ถ้าหากทำบ่อยๆ จะเร่งให้ข้อเข่าเสื่อมเร็วขึ้นโดยไม่รู้ตัวค่ะ เห็นไหมคะว่าการดูแลเข่าไม่ใช่เรื่องยุ่งยากเลยนะคะ แค่เปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆในแต่ละวัน ก็ช่วยให้ข้อเข่าแข็งแรงและอยู่กับเราไปได้อีกนานเลยค่ะ บางคนอาจคิดว่าอาการปวดเข่าเป็นเรื่องธรรมดาของวัย แต่ความจริงแล้วเราสามารถดูแลให้ดีขึ้นได้ ถ้าเริ่มตั้งแต่วันนี้ค่ะ อย่าปล่อยให้อาการเจ็บเล็กๆน้อยๆกลายเป็นปัญหาเรื้อรัง เพราะยิ่งปล่อยไว้นาน ยิ่งส่งผลต่อคุณภาพชีวิตในระยะยาว สิ่งที่เราแนะนำในคลิปนี้เหมาะกับผู้ที่เริ่มมีอาการ และยังพอเดินเหินไหวอยู่ ควรทำต่อเนื่องเป็นประจำ เพื่อให้ข้อเข่าค่อยๆฟื้นตัวอย่างเป็นธรรมชาติและยั่งยืน แต่ถ้าใครมีอาการปวดมาก ปวดเรื้อรัง หรือปวดจนรบกวนการใช้ชีวิตประจำวัน อย่าฝืน อย่าทนกับอาการเหล่านี้เลยนะคะ เพราะยิ่งปล่อยไว้นาน อาจยิ่งรักษายากขึ้นค่ะ และสำหรับผู้สูงวัยที่มีสิทธิ์บัตรทอง สามารถเข้ารับคำปรึกษาและทำกายภาพบำบัดเบื้องต้นได้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือศูนย์บริการสาธารณสุขใกล้บ้าน และถ้าอาการมากจนต้องดูแลเฉพาะทาง ก็จะได้รับการส่งต่อไปรักษายังโรงพยาบาลที่มีความเชี่ยวชาญในการรักษา โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ บางแห่งยังมีโปรแกรมฝึกเข่า แจกอุปกรณ์ช่วยเดิน หรือรองเท้าพิเศษสำหรับผู้ป่วยข้อเข่าเสื่อมด้วยนะคะ ดูแลข้อเข่าวันนี้ อย่ารอให้อาการลุกลาม เพื่อที่เราจะได้เดินอย่างคล่องตัวและมีคุณภาพชีวิตที่ดีในทุกวันค่ะ ถ้าคลิปนี้พูดถึงอาการที่คนใกล้ตัวคุณกำลังเผชิญอยู่ ลองแชร์คลิปนี้ให้เขาได้ฟังดูนะคะ เพื่อจะเป็นแรงบันดาลใจเล็กๆที่ทำให้เขาเริ่มหันกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองอย่างจริงจังค่ะ แล้วคุณล่ะคะ มีวิธีไหนที่ทำให้ข้อเข่ารู้สึกดีขึ้นบ้าง มาเล่าแบ่งปันไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ และถ้าคุณอยากได้เคล็ดลับดีๆแบบนี้อีก กดติดตามช่องชีวิตบั้นปลายสุขสบายตอนแก่ไว้นะคะ ขอให้คุณมีสุขภาพที่ดี แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ